สวัสดีครับ ครูน้อยร้อยเอ็ดครับ มื้อนี้ครับมาหว่านปุ๋ยซ้ำครับ หว่านปุ๋ยแล้วล่ะ หญ้าหลายเพิ่นครับ หน้าข้าวเหนียว อันนี้ก็ตัด มีแต่หญ้าเลยครับเนี่ย ตัดออกมันสิขึ้นบ่เนี่ย มื้อนี้ก็วันที่ 13 แล้วครับ 13 กันยา มันสิหล้าบ่บุล่ะ ตัดตั้งแต่เที่ยง ได้ส่ำนี้ เปลี่ยนกันตัด นี่นะหญ้า อันนี้ตัดรอบก่อนครับเนี่ย สูงแฮงหญ้าเนี่ย บ่ได้ใส่ยาฆ่าหญ้าหยัง ปลอดสารพิษ บ่ได้คุมบ่ได้หยังเลย ปล่อยธรรมชาติ มาตกปีนี้แหละครับ มันหญ้าหลาย ซุปีมันก็บ่หลายดอกครับ มันฝนมาบ่ทัน ฝนมาบ่ทัน หญ้ามันคลุมเข้ากัน อันนี้ตัดหว่างอาทิตย์ก่อนนี่ครับ กำลังแทงขึ้น ตัวนี้ตัดใหม่ เปลี่ยนให้อาเจแล้วตัด ครูน้อย แล้วก็มันคือกันเด้ งานนี่ก็ประมาณ 4 ไร่ครับ มีสองงานพุ้นอีกงาน งานพุ้นก็ประมาณ 4 ไร่คือกันนะ งานใหญ่ ตัดเอาแต่ใบมัน นี่ นี่คือต้นหยังบ่นี่ขึ้นหลายหลาย เขาเอิ้นต้นหยังบ่เนี่ย ต้นลำแข็งแข็ง ลำแข็งแฮง ย่างหว่านปุ๋ยก็บาดขา มันคลุมเข้าหมดเลยครับเนี่ย งานนี่ทั้ง เนี่ย ทั้งหมดเลย ต้องได้ตัดดอก ที่แรกว่าสิบ่ตัดดอก ซั่นมันมีหนาม มันสิวายของมันเอง นี่หนามมาบ่ทัน คือต้นหยังบุล่ะนี่ นี่ครับ ดอกขาวๆ ก้านก็ออกสีน้ำตาล ของแท้ครูน้อย ลาวมักจังซี่ ลาวมัน ทำได้ทุกอย่าง นานี่เฮ็ดสองคนนะครับเนี่ย ตากับยายสองคนเฮ็ดเนี่ย นาอยู่นี่ 20 ไร่ นาแปลงเนี่ย ไถเอง หว่านเอง ทุกอย่าง ไถเอง หว่านเอง เกี่ยวเองอีกต่างหาก <laughs> บ่ได้จ้าง นาแถวร้อยเอ็ดนี่มันขี้ดินทรายไหมครับ มันบ่ค่อยได้ใส่ปุ๋ยหลายเด้ครับ นา 20 ไร่นี่ ใส่ปุ๋ยละสี่สอบครับ แค่สี่สอบหนึ่งได้ครับ รอบแรก รอบสองก็สิใส่ประมาณสามสอบนี่แหละ ประมาณนี้ บ่ถึง 10 สอบหรอกแต่ละปี ถ้าใส่หลายก็โพดปุ๋ย งามแต่ใบมัน ฮวงบ่ใหญ่ ขี้ดินทรายเด้ บ่คือขี้ดินทามทางศรีสะเกษทางอื่น เบิ่งแหน่ มันคุ้มเข้าคักเลย โอ้ย เบิ่งแหน่พี่น้อง หญ้านี่แหม แต่ว่าเข้าก็หลายหลายเด้ เนี่ย เข้ากำลังแตกกอออก ว่า เอ้ย แตกกอนะ ตัดหล้าโพด ฝนทิ้งช่วงมาเกือบ 2 อาทิตย์แล้วครับ 10 กว่ามื้อแล้ว ทางนี้น้ำหลายอยู่ครับ น้ำเข่งแข็ง น้ำมันหมด
น้ำมันบ่หมด น้ำมันคนหมด
น้ำมันคนหมด ว่าสิจ้างเขาล่ะ เพิ่นว่า โอ้ย ตัดเองดีกว่า เพิ่นว่า
งานนี้ก็
เออ มันก็บ่ได้ตัดหลาย เขาไร่ละ 200 บ่ ไร่ละ 200 ตัด งานนี้มันก็สิ 800 พุ้นติ <laughs> นอนนั่งล้างเลยเนี่ย ลุกได้ไหม <laughs> ฮะ หมดสภาพ
เอาแน่ ข้อยกำลังจะกินน้ำมัน โคกหมดแล้วบ่
หมดละ เหลืออยู่หน่อยหนึ่ง นี่ หน่อยเดียว
มันบ่สะอาด
เอา ล้างหน้าพร้อม เอา อากาศร้อน
เพิ่มพลัง ย้ายของไปถ่าอยู่พุ้นเด้อบัดนี้
ครับ แถวบ้านเฮามันสิมีหญ้าหยังก็หญ้าพระราชินี นี่จะให้เบิ่งหญ้าพระราชินีครับ ถ้าผุนมีบ่เนาะหญ้าพระราชินีเนาะครับเนาะ
นี่นะหญ้าพระรา
นี่ เขาเอื้อน นี่หญ้าพระราชินีครับ นี่ สีชมพูนี่
โอ้ยตัวหญ้าราชินีมันตายแล้วพูน
ที่เดีย
เออละ
<laughs> สิตายยังนี่เด้
คันหญ้าพระราชานี่มันสูง
นี่หญ้าพระราชินีถ้ามันขึ้นนี่สีดอกสีม่วงเต็มคู่เลย
เต็มคู่แล้วก็นั่นมันก็ไหว้เขาเอิ้นว่าไหว้ต้นนี้มันแข็ง
เออ อันนี้เขาบ่ฮู้ว่าต้นนี้หยังนี่เขาก็เลยว่าหญ้าพระราชาบัดตอนนี้มันสีดอกสีขาวครับ มันสีออกขาวๆนี่ล่ะ
สูงแข็งต้นแข็ง
ต้นแข็ง แต่ว่าหญ้าพระราชินีนี่ต้นอ่อน
ถือน้ำแล้วก็ตายเลย
นี่ ถือน้ำแล้วก็ว่ายอ่อนต้นนี้แข็งตึกเลยย่างพากับบ่ได้เนาะ
หว่านปุ๋ยก็คือบ่รอด
กอแข้งกอขา เพราะว่าสิไปตัดงานผลสิตัดแต่อันหญ้าซุ่มเหนียวทิ้งมันแข็งพอมีว่าหลายดอกเป็นไง
น้ำเขาจัง
เสร็จเรียบร้อย
ที่ไรบ่นะ
ประมาณ
แล้วละจ้างานนี่ติดห่วย4 ไร่ทั้งวานทั้งตัดจ้าเหมาะเหมาะจ้าวันนี้800 บาทรับมาจ่ายมา <laughs> ค่าแรงมันนี่800วานก็150เป็น950ได้แล้วเดี๋ยวไปต่ออีกงานหนึ่งจ้าถือมา
เท่าละได้ไว้บ่ล่ะ
ถือมาไปสิว่าไปจ้า
พอสิพ่องานนี้แล้วบ่ยอมครูน้อย สิตัดแต่ต้นสูงๆพุ่นนะต้นสูงๆแบบจังซี่เอาค่ำล่ะต้นสูงท้องฟ้าก็งามงามสวยงามคันเปรียบเป็นเมฆฝนนี่สิดีคักเลย